กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยไปบ้างด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราจะพูดว่าสวัสดีครับ
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ ดูดาวอะไร เฮ้ยทำไมมีดาบอย่างนี้ด้วยอ่ะ นี่มาจากไหนอ่ะ
ไหนนะป๊าป๊าไอที่รับรางวัลต่อ ไอที่รับรางวัลอันนั้นนะไม่ใช่นั้นไม่ใช่นี่โอ้อันนี้แหละ
นี่เหรอ อันนี้
อันนี้แหละ
นี่14 วันนะนี่ได้ดาบมังกรเลยเหรอ
อ่ะฮะ
อย่างโหด
โนเพื่อนหมุน HGNMKK
ลัคกี้
ลักกี้
เราไม่เชื่อเราจะไปโหด
ใครพูดว่าลักกี้
เราจะไปโหดเราจะไปเวโหด
เอ้ยโหดแล้วก็โดนทุบปัง
มา1-1ไหนลองหมุนฟักทองโชว์สปินขอดาบโหดเลยได้ไหม ขอดาบโหดได้ไหม
ป้าหนูเคยขอโพโพเลยมันไม่ได้โพโพ
ขอดาบโหดได้ไหม
ขอโพโพ
โอ้ได้1,000
อะไร
XP
พัน XP เอาไปทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะ รีวิวมั้ง มาละ
ถ้าเกิดแบบว่าเลเวลสูงไปเลยโอ้27โอ้โห32เพื่อนแย่งเสา
ปลา 24,000แล้วปลาต้องได้30,000เลลี่เอา skill ใหม่มาไหมเนี่ยที่บอกว่า6 ครั้งอ่ะ
6 ครั้งอะไร
ที่บอกว่า6 ครั้งแล้วไม่เป็นไรไงที่ดาบ6 ครั้งเอ้ย
อ๋อ
ทำไมมาหาปลาเร็วขนาดเนี้ย
มันต้องเลเวล50ก่อนถึงจะ unlock
เอา
เราซื้อไปแล้วน่ะแต่มันใช้ไม่ได้
นะปลานึกว่าซื้อมาแล้วใช้ได้เลยมันต้องเลเวล50ด้วยเหรอ
50ด้วยปะ
โธ่ซื้อมาแล้วจะใช้ไม่ได้
แต่ในเลเวล34
มันจะมีประโยชน์อะไรถ้าซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้
ก็เลยก็ฟาร์มเลเวล
ฟังนี่ดูนี่นะโอ้ปานึกว่าซื้อมาแล้วใช้ได้เลย
ซื้อมาใช้ได้เลย เราจะใช้หยอกหลังเขาอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วไอ้เพื่อนเกือบแล้วนะ
นี่เหรอ Become ignore ต้องเลเวล50ด้วย Cover the map in Wizard คืออะไร
แล้วเราเกิดการดวลกัน สงครามอีกแล้วป้าอันนี้ดวลกันนะอุ้ยเฉียด ป้าหนูดวลกันไปแค่
พี่ชนะไหม
เป็นดวลกันแบบ1 นาทีได้1 นาทีอย่างแก ไอ้2 นาที2 นาทีเท่านั้นแหละ
ไหนดู passive ที่ passive มีอะไรดีๆไหม
ลงลุย ไอ้พูดจริงหนูซื้อมาแล้วเห็นไหมมันเปิดที่ใช้หน้ามืดมันออกมา แต่เหลือแค่เลเวล50เท่านั้น
ไหนดูสิ
เนี่ย
ต้องการเลเวล50จริงด้วย
อ่ะป๊าป๊า นี่ ได้หน่อยหนึ่งอ่ะอู้ อารมณ์ถังขยะสิ
ไม่ลงพร้อมกัน มีคนชนะแล้ว
อันนี้หนูอยากได้ที่สุดคืออันนี้
คืออะไรครับโกโจเหรอ
Purple ก็จะดี เขาเริ่มแข่งกันยัง
นั่นแหละ
3 2หนูอยากได้ลังก็ หนูว่าหนูไม่ถนัดด่านอื่นๆยกเว้นด่านที่ หนูไม่ถนัดดาบอื่นๆที่ตัวเองมี
อ้าวสองทีมเลยค่ะคราวนี้เป็นทีมละ
มา ดูทีมอะไร
นี่ไงทีมเลดค่ะ
โอเคพวกเราอยู่ทีมเดียวกันแล้วก็สรรหามานอกก็ชอบตีกับมาหาฉัน เอาเปิด AFK AFK
อ้าวแต่ ป้าต้องวิ่งอยู่ใกล้ๆสักหน่อยแล้ว
โอ้ยเฉียดเฉียดไอ้เจ๊เกือบเฉียด เฉียดแล้วไอ้
เฮ้อตีโหดใส่เลย
ตีใส่เลยโอ้ย หนูช็อกเลยตอนมันตีกลับเนี่ยหนูช็อกเลย ก็ไม่แปลก ที่คุณตีใส่คนจะ
ป๋าหยุดบอลป๋าหยุ
เฮ้ยใครหยุดเว้งกันแค่แรงดิ
ดบอลโชว์สักหน่อยหยุดบอลโชว์สักหน่อย
โอ้ย ตีลังกาด้วย
วันขึ้นไป
เอาพังกลับไม่โกงครับไม่โกงครับไม่โกงครับฟู
เฮ้ยลี่
ไม่โกงครับฟู
ทีมเราจะชนะแล้วลี่
ขอค่าปิดฉากได้ไหม
ป๋ามาแล้วป๋าวิ่งมาแล้ว
ค่าปิดฉากปะ
ป๋าวิ่งมาฆ่าเลยค่ะ
โอเคอ่ะเต้นฉันหน่อย
อย่างโหดเลย
ดูขอมาสปินอันนี้หน่อยเดี๋ยวได้ตังค์ ขอโพโพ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  HP บวก100แปดเท่า
นี่ได้อะไร
บาคำเดียวเลยเฮ้ยเพื่อนไอคนนี้ก็หักนี่ ป้ามีคนเล่นใหม่ ดาบแรกเกิดดาบแรกเกิดหรือเขาแฝงตัวมา
ปลอมตัวมาหรือเปล่า
ต้นตัวมา
ปลอมตัวมาเพื่อโชว์เรา
โชว์แล้ว
เราต้องแอบเข้าไปดูสักหน่อยแล้วคราวนี้ป้าต้องได้ที่หนึ่งไหมเอ้ยกินดีๆ คราวนี้เราต้องได้ที่หนึ่ง มาแล้ว อ้าวลี่อยู่ทีมอะไรมันเป็นทีมอยู่เนี่ยเป็นบูค่ะ ลูกบอลไปไหน
ไม่กินกินนะ ชื่อ yellow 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 อยู่หลังเพื่อนสู้เขา
ลูกบอลไป ไหน
ถ้าเขาถ่ายมาโจมตีรีบบอกเขาเดือด โอ้ยพูดยังไม่ทันเขาจะหยอกรีก่อนเลย
โอ้โหเอ้ย ตีโหดใส่ก่อนเลย
ที่โหด
ตีสวนกลับมาตายเลย
Let blue มันเป็นคนไทยติด แต่ท็อปอันดับ ชื่อหนึ่งเป็นคนไทย คิวฮอตคิว ฮอตคิวเป็น คอร์ด make
เต้นจอยข้างใน สนุกมันขึ้นสนุกมันขึ้น
บ้า หนูได้ท่าเต้น 0.2%
เราเตรียม
เอ้ย
ท่าอะไร
ไม่ใช่ท่าเต้นสิ
ท่าอะไรท่าลิเจนดารี่หรือเปล่า
สูอีกรอบกัน ไม่ใช่มันเป็นท่า อะไรไม่รู้แต่ชอบป้าท่าเต้นหนูมีกี่อันท่าเต้นหนู
นั่นเป็นยังไง
ท่าเต้นหนูมีกี่อัน
7 อัน เยอะเกินไป6 อัน
ถ่ายแล้วถ่ายเลยนะเท่าไหร่สรุป
5 อัน
5
นี่มีกี่อัน
6
6 อันสุดยอด
บอกเลยหนูเก็บสะสมมาได้ เท่านี้
เดี๋ยวป้าขยะลงกันป้าขยะลง
บ้านหนูจะเต้นท่าอักกดอัสเย เดี๋ยวมีคนสีเทา ป้ามีคนสีเทาเมื่อกี้
คนสีเทาด้วยเหรอ เขาเริ่มเล่นแล้วบอกว่าไง เขาเริ่มยัง อุ้ยอย่าเสียงดัง
ป้าทำไมสองคนนี้เขาแฝงตัวมากับซองอีกคน ทำไมคนนี้เขาแฝงตัวมากับพวกของเขา ที่มาเมื่อกันก็จ้องหน้าแต่คนพร้อมทุกก็ว่านั่งเงี้ยเงี้ยนั่งเงี้ยนั่งเงี้ยเงี้ยเงี้ย
เขาเริ่มยังถ้าเริ่มแล้วบอกด้วย
ไปยังต้อง คนเดี๋ยวเราต้องสอบปากคำ ถึงแล้ว คนจะใส่ ป๊าป๊าให้ได้หยุดมันเมื่อไหร่ก็ได้ บ้าน
มาเปิดฉากด้วยการตีไส้โค้งเลย มีใครแตกไปแล้วบ้าง
ไม่รู้เหมือนกัน Make โอ้ยสัน
อ้าวแตกไปแล้วไอ้นั่นแตกไปแล้วป้าวิ่งไปเก็บของ
เขาวิ่งสับเกียร์แหละใครลวดบอลเนาะ โอเครู้เลย เป็นคนที่อยู่หลังฟาร์มแต่ อยู่หลังกระแท
มาวิ่งเก็บฟักทองอย่างรวดเร็ว
เราจะใช้แบบวิชาหายตัว โผล่มาหายโผล่มาแล้วก็หายโผล่มาแล้วก็หาย
ปาหยุดบอลก่อนเลย ปาหยุดบอลก่อนเลย
ไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรง
แต่
โอ้ตกใจหมดหรอกแล้วก็ สกนาอิกาเนซา
เดี๋ยวเราสามคนนะดิ
ฮิเฮนาสมาชิวกะ
ดีดวลกับเขาแล้วรีบจัดการเขาหน่อย
ไม่ฉันทำหรอกไม่ปะ
เอา
สองพ่อลูกดวน
สองพลดวลปาต้องใช้ดาบโหดแล้ว สิ้นชีพ
เพียง เพ
สิ้นชีพเลยค่ะโอ้ไม่น่าเชื่อเลยป้าอุตส่าห์จะไปรัว
ดาบ เพลง
ป้าอุตส่าห์จะไปรัวอยู่ข้างหน้าเลยเมื่อกี้เนี่ย
หนูเพิ่งรู้ว่าถ้าการดวลกันใครเปิดก่อนคนนั้นได้เปรียบ
เปิดก่อนได้ปูด โอ้นิดเดียวเองเมื่อกี้เนี่ย
เราเคยดวลกับคนเทพก่อนหน้านี้นะ บอกเลยดวลกัน2 นาทีได้อะ
ป้าว่าจะฟันรัว
เดี๋ยวชอบจังนะ มันมาทาน
ป้าว่าจะฟันรัวทั้งหน่อยไม่ทันเลยเมื่อกี้เนี่ย
เปิดก่อนได้ปูดครับ
เปิดก่อนได้ปูดอะไรอย่างนี้ต้องเอาจริงละ
เอาจริงๆจาก gaming ด้วย
จริงจัง gaming มา
เปิดก่อนได้ปูดอีกแล้ว
สี่ทีมมาเนี่ย
ทำไมต้องไปอยู่สีเยลฮะ AFK
AFK ลีด AFK นะ
เพื่อน AFK ต่างหากเล่า
อ๋อใคร
เดี๋ยวเพื่อนใครอยู่ข้างล่างอ่ะ ช็อกเลยตอนมีเพื่อนอยู่ข้างล่างนั่นนะ เขากระโดดไปได้ไง ดึง
ใส่โค้ง
บอกเลยหนูตีกลับขำเมื่อกี้หนูตีไม่โดนลูกบอลด้วยนะประเด็นนะคิดดู
แตก เอาแตก
แตก เฮ้ยแสงอะไรตกใจมั้ง
อ้าวปาซัดได้หนึ่ง
ว่าอะไรนะ ทำไมถึงทำ
เอาเดี๋ยวเราสามคนอีกแล้วเอารีดวนอีกแล้ว
กับฉันมา
อ้าวดวนอีกแล้ว
ขอเก็บฟักทองสักรอบนึงอย่าเปิด ใครสอนให้หยุดเลยไม่ได้ทำแก้แตก ฟัน กำหมัดแล้วหนึ่งปะบอกเลย
ทำไมรีบไม่ใช้
ปะ
skill อ่ะ
เออ
รู้ไหมใครหยุดบอลเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ skill ตั้งเยอะตั้งแยะไม่ใช่
รู้ไหมใครหยุดบอลเมื่อกี้เนี่ย
ก็ปะ
นุ่มป่าเองเราเรือกันสองคน เป็นทับปีเตอร์โชว์
แต่ จริงๆแล้วหนูสามารถฟันหยุดบอลกลับได้
ทำไมไม่หยุดบอลกลับ ลีคิดไม่ได้หรอก
หนูสามารถฟันหยุดบอลกลับ
ลีคิดไม่ทันใช่ไหมมันเร็วมันเกิดขึ้นเร็วมากลีก็เลยตุยเลย
เกิด ขึ้นเร็วมากมันคือเกิดขึ้นเร็วมาก
มันเกิดขึ้นเร็วมากเอ้ยมีคนมายืนมองหน้าปลา
หนูไม่เป็นไรใช้ดาบ ขอลองเปิดดาบประเดิม
มา เฮ้ยคราวนี้ 1-1แล้วคราวนี้ 1-1
ขอประเดิม ขอ โอ้ย คัน ใครเริ่มก่อน
มาแล้ว1-1นะ1-1นะลี่ระวัง
อันหนึ่งหนึ่งนะ
เอ้ย
บาย
ไอ้ป้าเจอไอ้คนเทพ
อ่ะ
มันตีกลับได้สองครั้งเลย
โอ้โหตกใจหมด
ต้องไปแอบดูลี่แล้ว
ไม่ตกใจ ไม่ขนามือ
ต้องไปแอบดูลี่แล้วป้าเจอไอ้คนเทพ
ไหนคนเทพไหน
คนเทพที่ใส่หมวก
เทพบอกไหน
นี่แหละนี่แหละนี่แหละคนนี้แหละดวมเลย
ถ้าใคร
นู่นมันอยู่นู่น
อ๋อเอเค ทักเลยเอเค
เนี่ยต้องเจอไอ้คนที่ใส่หมวกนี่นี่คนที่ใส่หมวกเนี่ยเนี่ย นั่นแหละนั่นแหละไอ้คนที่ใส่หมวกเนี่ย
เอาที่มีแสงเยอะๆเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อหนูเคยเดินกับเขามากันแต่หนูเลยปากราบคาบให้เขาเลย
รีมาแล้ว
ได้ให้หนูเลิกกับคนนั้นเหรอ
นวลเลยนี่น้องนวลแล้วล่ะใครหยุดบอล
ไม่รู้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 แต่ไม่รู้แต่ไม่รู้แต่วิ่ง สับกิเลสคุณได้ไหมหนูฟันซิจริงๆแล้วหนูฟันสามารถฟันหยุดบอลกลับ
อ้าว
อุ้ยโดนกับคนเทพเนาะ
นี่แหละนี่1-1แล้วโอกาสนี่เลยลี่ เขาวิ่งเข้ามาหาเร็วลี่วิ่งโอ้โหลี่ยังโหดลี่ยังโหด
นี่เคยมีประสบการณ์ตอนแปะ
นี่มีประสบการณ์อ่ะ
เอาจริงๆหนูเคยโดนกับไอ้คนนั้นมาก่อนนะ หนูเคยโดนจริง บอกเลยปาดรับค่ะ34แล้วก็อัพเป็น35 Six finger จอมพลเรือเอก บ้าจอมพลเรือเอกคือใคร จอมพลเรือเอก
จอมพลเรือเอก กัสไง
การ์ดปู่ของใครป้าเกมเริ่มแล้ว
ไหนอ่ะ
2 1เกมเขาจะเริ่มแล้ว
ป้าอยู่แล้ว
ป้าเกมเริ่มเกมสตาร์ท
เก็บสตาร์ทไปค่ะเราต้องเป็นที่หนึ่งแล้ว เอาอย่างอันนี้มันดวล1-1ด้วยนี่ โซโล่แมท
ใครสลับร่างกันลี่ พูดยังไม่ทันคันแตกไปแล้ว
นี่แตกเลยนะ
ก็หนูยังมองไม่ทันลูกบอลนะ ให้หยุดบอลก่อนแล้วค่อยคุยกับป้าดีกว่า
เฮ้ยมันมีคนไฟลุกท่วมตัวด้วยลิง
ป้าหนูลืมจัดการในคนเทพให้ป้าป้าจัดการเอาเองนะ
ป้าต้องเป็นที่หนึ่งแทนลี่แล้วล่ะ
โอ้ยไม่มีวัน ไม่มีวันจะชนะข้าได้ เพียงแสงทองคง
อ่ะเขาโดนไปแล้วป้าวิ่งไปฟักทอง
คือข้างฟ้าที่ว่าเจมีดอกไม้สีแดงถักหู
เฮ้ยเขาหยุดบอลเลย
ฉันก็ข้างข้างทุกเวลามอง
ใครหยุดบอล
เครื่องทรงนั้นนุ่งสีแดงหนักคนละนั้น
ป๊าไปหยุดบอลต่อหน้าเขาเขาฟันเลย
เฉียนให้ดึงเกิดด้วย คันพุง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 
แตกนี่ละค่ะ
อุ้ยป๊าป๊ายังโหด
นึงยังโหดต้องให้โหด
เติมลงว่าเขาเจอคนตอนแบบว่าอะไรหลายๆปลาที่มองแข็ง เครื่องทรงตัวนุ่งสีแดงหน้าขัน
ป๊าป๊าชนะ
มองได้ไง
ต้องให้โหดต้องให้โหด ป๊าป๊าชนะแล้วจบเกมนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะครับเพราะป๊าป๊าชนะแล้ว
สิสิสิ
เต้นก่อน โอ้ชนะแล้วเต้นก่อน ตู้ตู้ตู้เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ค่ะฝากช่องหน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe